ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอ่อมหมูนะครับอ่อมหมูสามชั้นมื้อนี้แบบบ้านๆเลยครับใส่น้ำปลาแดกหอมๆนะครับ มาเบิ่งส่วนผสมกันเนาะ อันนี้สิเป็นหมูสามชั้นครับผมนี่ แล้วก็สิเป็นบักพริกแห้งครับ มีกระเทียมตะไคร้หัวหอมแดงครับ แล้วก็อันนี้คันผู้ใดมักข่าก็ใส่น้อยหนึ่งก็ได้ครับ นี่สิเป็นผักชีลาวผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมเรานี่แหละครับ มีใบขี้หูด มีหมากแข้งแล้วก็มีพริกสดเนาะนี่ครับผม อันนี้สิเป็นเครื่องปรุงแล้วบัดนี้ อันนี้สิเป็นปลาแดกครับ นี่ก็สิเป็นผงชูรส เป็นเกลือน้อยหนึ่ง แล้วก็ผงปรุงนัวครับผม บัดนี้เราหั่นผักครับ เอาพอดีพอดีครับ เอาพอดีเลย ต่อไปเราสิมาตำเครื่องครับ ใส่พริก ใส่อันนี่แหละครับ ส่วนผสมเราลงไปเบิดเลยครับ แล้วก็โขลกหยาบๆครับผม โขลกบ่ต้องละเอียดหลายเนาะครับ โขลกให้เพิ่นนั่นเข้ากันก็พอแล้ว คันบ่มักข่าก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่เรียบร้อย ต่อไปเราสิโขลกบักแข้งครับ เอาบุบๆพอแล้วครับผม เอาไว้ใส่เนาะ คันผู้ใดมักข้าวคั่วก็ใส่ก็ได้เด้อครับ แต่ทางนี้บ่ใส่ข้าวคั่วครับผม บ่ใส่ข้าวคั่วเนาะ ก็อยู่แต่ความมักนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาอั่นผัดเครื่องครับที่เราตำไว้ เอาไฟกลางเนาะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ คนจนเพิ่นสุกพู้นล่ะ จนเพิ่นหอมพู้นล่ะเนาะครับผม แต่ก็ระวังไหม้เนาะ อย่าให้เพิ่นไหม้ กะว่าเพิ่นสุกแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปครับ หมูสามชั้นเรานี่ล่ะ ก็ใส่ลงไปเลยครับผม นี่ประมาณนี้ ก็ใส่ลงไปครับ แล้วก็ผัดต่อให้เพิ่นเกือบสุกพู้นเนาะ แล้วเราค่อยปรุงรสครับ นี่ก็ผัดไปเรื่อยๆจนเพิ่นเข้ากันหอมดีพู้นล่ะเนาะ นี่ครับผม นี่จะได้ประมาณนี้ครับ บัดนี้เราก็เติมน้ำลงไปครับ บัดนี้ใส่ปลาแดกครับ ใส่อั่นผงปรุงนัว เกลือหน่อยหนึ่ง ผงความบึบครับผม ใส่ลงไปก็คนให้เพิ่นเข้ากันเนาะครับ กะว่าเพิ่นนั่นใกล้สุกแล้วเราก็โรยอั่นอิหยังเกาะใบขี้หูดเนาะครับ ลงไปเลย อันนี้จะเป็นบักแข้งครับ คนให้เพิ่นเข้ากันอย่างดี นี่ แล้วก็สิใส่ใบขี้หูดลงไปครับผม ต่อไปสิเป็นพริกสดครับ แล้วก็หอมผักชีนี่แหละ หอมผักชีที่เราซอยไว้เนาะ แล้วก็คนให้เพิ่นเข้ากัน เราก็ปิดฝาไว้จักบึดหนึ่งเนาะ กะว่าสุกแล้วเราก็เปิดเบิ่งแหน่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม โอ้ ตาแซ่บบ่ครับ ฟดบอกๆๆๆอยู่เนาะ คันพี่น้องมักก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ